เราแก้ได้ไหมล่ะ
ประชุมไปด้วยนะครับ แล้วก็แต่งหน้าไปด้วยครับ
แก้ก็ไม่ได้ยากนี่ล่ะสุดเขากับมีใส่อยู่บ่เนาะ ไม่ล่ะ ถ่ายยังไม่เคยถ่ายบ่อย ไม่ถ่ายบ่ เอา มา มีลิขสิทธิ์บ่เพลงนี่
ว่าท่าน
ติด
ผมไปยัง
มีลิขสิทธิ์ บ่ไม่ยังดอกเจ้าบ่อยากได้เงิน เนาะ
อยากได้อยู่
อย่ามาหาใกล้ๆนะ
เพราะว่าอีกอย่างไรส่วนมันก็ลบเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์
เป็นยัง
ถึกลบ
เอาถือรวบช่องเลยบ่ ปานนั้นบ่
ลิขสิทธิ์ติดแดง
เอาก็ติดแดงถ้ามันติดแดงไอ้ก็สิลบ
เขาบ่ลบเขาบ่ลบช่องดอก
เขาบ่ลบล่ะแต่ว่าคลิปนี้มันก็สิได้ลบ
แม่นบ่ มันสิติดแดงอยู่บ่ <coughs> มันก็สิบ่ขึ้นว่าแบ่งรายได้บ่
มาครับมา คนไหนมี YouTube ลงท้ายลำเพลิน Official มาเลยครับ
จะน้อยเขาจะ
หรือคนไหนที่อยากจะเปิดมานั่งฟังเลยครับ
จะเอาใช่ไหม จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
พยายามตัวเองก็จะเปิดให้นะครับนั่งเลยลูกนั่งเลย
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเจอกัน สพบ้านปิด
บ้านกบเลย
เราได้เจอกันวันแรก
สพบ้านไก่
ตอนเป็ด
ไปยังไก่แท้
มา
ใครจะแต่งหน้าก็แต่งไปนะครับใครจะประชุมก็
คนไหนมี YouTube เป็นของตัวเองนะครับ ของช่องเปิดให้วงเปิดให้มาเลยลูกมาเลยและคนไหนอยากจะเปิดมาเลยครับ คนไหนอยากจะเปิดจะได้คุยพร้อมกันครั้งเดียว แล้วก็ประชุมประจำเดือนกันแต่ละครั้ง
ไอ้โซ่ ถือกีตาร์เร็ว
กอดกอด
เดี๋ยวก็แต่งเข้ม จะแต่งคือล่ำติ
มามา มา ไปฟังเขา
ถ้าหลังมันจางกูมันต้องเปะมันวะ
นี่พี่เปาว่าแต่
มาแต่ละตีลงมาไม่เกิน5 นาทีฮะเราจะเปิดประชุมนะครับ สำหรับคนที่มียูทูบเบอร์ในวงเลยนะฮะ
คืออยู่ฮะ
แล้วก็คนไหนที่อยากจะเปิดนะครับมาเลยมานั่งฟังเลย
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
ฉันประชุมรอบที่เท่าใดล่ะบุ
ไม่ได้ว่า
จะเป็นยูทูบเบอร์มาอยู่นี่
คือเก่าเลยคือเก่า เกิดอะไรขึ้น ไอ้ฟลุ๊คแต่งหน้าเทาฮะ
อืม
แล้วละเด้นะลองเพื่อนเอาคือเฮียแตกเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังมา
ที่แปลว่า
<coughs> มันเต้นแห้งคือหยังมาหากด
อ๋อเฮ็ด
มานั่งลูกกลางมาเลยมาเลยเข้ามานั่งกลาง
ตินแห้งนี่คือตินคอยบ่อย
กินมื้อไหนบ่เป็นเล่นก็อย่าเล่น
บ่ อันเต้นค่อยนี่มันสิโยกค่อยๆ
ก็เลยอยากสูบ
มันเกี่ยวหยังกับบอก
เสื้อ สุดปรากฏคือสุดน้อยแต่สู
หน่อยวะ เอาด้วย
มันคันเกี่ยวกับเว้านี่มัน
สุดน้องเพลงคือเบียร์มาให้
สิเอาเสือกของเว้า
ต้องเข้าห้องน้ำบ่
บ่
เป็นหยัง
เอาเสือกของเว้าน่ะมาผูก
นั่งไก่ไม่โบแห้งนะบ่แม่นดอกมานั่งใกล้ๆกันนี่
ใส่เต็นท์
ต้องเข้าห้องน้ำบ่
ห้องน้ำก็มีส่วน ห้องน้ำนี่
มาเลยครับมานั่งนี่ปูไว้นี่
มันก็สิ เอาไว้ท่า
มันสิหาสิแตกหยังอ้าย
เข้ามานั่งเลยเข้ามานั่งเลยขยับเข้ามา
ล้างเนื้อล้างตัวก่อนสิเข้าไปในเต็นท์
นิสัยเนาะ
อืม
แล้วไปน่ะ
สิใส่หยัง
เอาอันนั้นขึ้นผม
ฮะ
สิใส่หยัง
เอาหนังยางพับก็ได้
อ้าวคนไหนมี YouTube ลงท้ายด้วยลำเพลิน Official ยกมือนะครับยกมือ นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้คนไหนยังไม่มีและคิดว่าอยากจะเปิดเลยมานั่งฟังเพื่อนยกมือ ยังไม่ได้เปิดยกมือ แต่ว่าจะเปิดทำนี้เลย
สิเปิดอยู่บ่
บ่
กูสิเปิดอยู่เด้
เปิดเจ้า
เปิดมึงก่อนแหละ
โอเคนะครับเปิดประชุมครับผม
เปิดครับ
ก่อนอื่นนะครับคนไหนไลฟ์สด ได้ยินเสียงเข้าไลฟ์สดในตอนนี้ปิดเลยครับไม่อนุญาตให้ ไลฟ์สดทาง Facebook และ YouTube
ขออนุญาตแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
มันเป็น กฎระเบียบกติกา